สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการไฮไลท์ยอดขายสูงสุดแล้วก็ยอดขายต่ำสุด นะ เราจะสร้างไฮไลท์อัตโนมัติในช่องตารางนี้ มาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ สมมุติว่าหนิงบอกว่าอยากดูยอดขายสูงสุด 3 อันดับ นี่ เห็นไหมหนิงก็ใส่ไปมันก็จะไฮไลท์ให้อันนี้คือยอดขายสูงสุด 3 อันดับ แล้วบอกว่าถ้าอยากดูยอดขายต่ำสุด 3 อันดับ นี่ ก็สามารถที่จะใส่แบบนี้ได้ นะเห็นไหมมันก็จะเห็นข้อมูลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการใส่อันดับข้อมูลนะคะ อันนี้เป็นอาจจะเป็นข้อมูลอย่างอื่น ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เหมือนกันนะอ่ะอันนี้คือการใช้งานเนาะเพราะฉะนั้นหนิงขอเคลียร์สูตรก่อน วิธีการเคลียร์ก็คือคลุมข้อมูล จากนั้นไปที่ Home เลือก conditional formatting เลือกตรงนี้ค่ะ เคลียร์ปุ๊บนี่เคลียร์แล้วนะอ่ะเคลียร์แล้วหนิงลบเลขออกด้วย พอเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ วิธีการในการเขียน ขอเริ่มต้นจากสูตรที่เป็น ยอดขายสูงสุดก่อนละกันนะ อันดับสูงสุดวิธีการนะคะ ก็คือเราก็จะคลุมช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะไฮไลท์ ไปที่ Home ค่ะ ไปที่นี่เลย conditional formatting เลือก new rule นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะเขียนเงื่อนไขเอง จากนั้นตรงนี้ค่ะ เลือก use formula ตรงนี้ แล้วมาเขียนตรงนี้ข้างล่างกัน วิธีการก็คือเราก็จะไปเลือกที่ ส่วนที่เราต้องการที่จะ reference นะ อันดับสูงสุดหรือต่ำสุดเนี่ย เราจะดูกันที่ยอดขายถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้เลย เซลล์แรกของคอลัมน์ยอดขายนะคะ จากนั้นตรงนี้มันจะล็อกทั้งคอลัมน์และล็อกแถวไว้ เอาล็อกแถวออกให้ล็อกแค่คอลัมน์พอแบบนี้เลย จากนั้นใส่มากกว่าหรือเท่ากับ large นะ เราจะใช้ฟังก์ชัน large กับ small เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นการหาลำดับสูงสุดคือการใช้ฟังก์ชัน large เราก็จะใส่ large นะคะ L A R G E large แบบนี้เลย เปิดวงเล็บค่ะ large ข้อมูลช่วงไหน large ข้อมูลช่วงนี้ นี่ นะ large เป็นแบบไหน large กี่อันดับก็คือให้เอาที่ช่องนี้ ตรงนี้เราจะใส่ลำดับนะคะว่ากี่ลำดับแค่นี้เลยจากนั้นปิดวงเล็บไป ไปที่ format เลือก fill คือเลือกสี เลือกสีที่เราต้องการที่จะให้มันไฮไลท์สมมุติหนิงบอกเอาสีนี้ สีฟ้าฟ้านะคะ กดโอเคไป นี่ มันเป็นอาจจะเป็นสีเดียวกันกับตรงนี้นะคะ กำลังพยายามเลือกว่ามันสีเดียวกันไหม น่าจะสีเดียวกันแหละ น่าสีนี้ไหม คือหนิงจำสีไม่ได้เนาะมันสีไหนเออน่าจะอันนี้อะใกล้ๆกันก่อนละกันนะคะ น่าจะเป็นสีนี้เอาความใกล้เคียงก่อน นะ แค่นี้เลยเลือกสีจากนั้นก็กดโอเคไป อ่ะลองดูลองใส่ยอดขายสูงสุดดูก่อนสอง อ่ะได้แล้วนะคะ อันนี้คือยอดขายสูงสุดนะ ทีนี้เราก็จะมาเขียน สูตรซ้อนเข้าไปในนี้อีก โดย จะเขียนสูตรที่เป็นยอดต่ำสุดละทีนี้เหมือนเดิมค่ะคลุม คลุมไว้ไปที่เดิมเลยนะ เลือก conditional formatting เลือก new rule แล้วก็เลือกตรงนี้เขียนสูตรเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะเอาหาลำดับต่ำสุดนี่ เราก็จะต้องใช้ฟังก์ชัน small เข้ามาช่วย วิธีการคลิกไป เหมือนเดิมค่ะ เอาล็อกแถวออก ใส่น้อยกว่าหรือเท่ากับ small แบบนี้เลย เปิดวงเล็บ small ตัวไหน small ช่วงข้อมูลนี้แบบนี้นะ small กี่ลำดับก็คือเลือกที่ช่องนี้ ปิดวงเล็บค่ะ ไปเลือก fill เลยนะคะ สีที่ต้องการให้แสดงคือแบบนี้กดโอเคไป แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่งเรียบร้อยนะคะอ่ะสมมุติหนิงใส่2เห็นไหมได้แล้ว3เนี่ยค่ะ หรือจะอยากดูแค่ยอดสูงสุดก็ได้ เห็นไหมอยากดูแค่ยอดต่ำสุดก็ได้ นี่ เห็นไหมคะ มันจะง่ายมากกับการดูข้อมูลนะ เวลาที่เรามีข้อมูลเยอะๆ แล้วเราต้องการดู ถูกไหมสมมุติว่าเวลาเราดูแบบเนี้ย เราสามารถที่จะเลือกไฮไลท์หรือเลือกเรียกว่าอะไรคะ เลือกซอสข้อมูลหรือฟิลเตอร์ข้อมูลตามสีขึ้นมาดูก็ได้ สมมุตินะ เราจะเอาแค่ 5 อันดับ วิธีการเราก็ใช้แบบนี้ได้เลยถูกไหมคะ เนี่ย filter filter เอา cell color แบบเนี้ยนี่มันก็ได้แล้วง่ายๆเลย สามารถที่จะเลือกดึงข้อมูลขึ้นมาดูได้เลยนะเห็นไหมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการในการใช้งานก็คือการสร้างไฮไลท์ข้อมูลเพื่อดูลำดับที่ทั้งลำดับสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะ วันนี้แชร์ไว้แค่นี้ก่อน พรุ่งนี้มารอดูนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาแชร์อีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ